พันกว่าล้านเนี่ย
ครับ
ได้ทำการร้องเรียนไปรอบหนึ่งแล้วที่ชั้นกรรมาธิการ
ครับ ครับ
ติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของท่านชยาพรหมา
ครับ
และก็มีมติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ไม่ชอบมาพากล
ครับ
ส่อทางทุจริตเช่น การแบ่งภาค5ภาคเนี่ยก็แต่ละบริษัทเนี่ยมันก็เกี่ยวโยงกันบริษัทนี้มารับภาคเหนือแต่ก็วนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ทั้ง5ภาค
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือที่เราจับได้ก็คือว่า เกี่ยวกับการใช้งบประมาณในเรื่องของการจ้างคนมาอบรม
อืมครับ
แล้วก็ค่าอาหารแล้วก็ ค่าเดินทางรวมทั้งวิทยากร
ครับ
เช่นทำเบิก500คนแต่มาอบรมจริงแค่150คน
อืม
อันนี้
ครับ
แต่ว่าเบิกเต็มอันนี้เป็นเรื่องที่เราจับได้ต่อมาก็คือว่า เป็นบริษัทในเครือที่เกี่ยวทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์
อืม
คือเรียกล็อกสเปคให้กับบริษัทซอฟต์แวร์ จริงๆเนี่ยแต่ละภาคเนี่ยควรที่จะเป็นของมหาวิทยาลัยเป็นคนจัดอบรมซึ่งไม่ต้องเช่าคอมพิวเตอร์
ครับ
และก็มีวิทยากรพร้อมเช่นภาคใต้น่าจะใช้มอ.ภาคอีสานน่าจะให้มข.ขอนแก่นภาคเหนือใช้มช.
ครับ
เป็นต้นแต่นี่เป็นใช้บริษัทซอฟต์แวร์ เป็นผู้ประมูลได้
ครับ
โดยล็อกให้กับบริษัทซอฟต์แวร์สุดท้ายบริษัทเหล่านี้ก็ไปจ้าง นักวิทยาการ
ครับ
ของมหาลัยมาทำการอบรมเหมือนเดิมแต่เวลา
ครับ
เปิดประมูลเนี่ยทางมหาลัยต่างๆเนี่ยแต่ละภาคแต่ละภาคเนี่ยเขาเข้าประมูลแต่ก็โดนตีตกไป
อืม
เพราะมีการล็อกสเปคกันจริงๆเนี่ยเวลา บริษัทนี้ได้ปั๊บเนี่ยก็ต้องไปเช่าคอมพิวเตอร์ของมหาลัย ภาคใต้ก็เช่าของมอ.ภาคอีสานก็เช่าของมข.ภาคเหนือก็เข้าเช่าของ มหาลัยเชียงใหม่เป็นต้นแต่จริงๆนะถ้าให้บริษัทกสทช.เนี่ยเปิดโอกาสให้กับมหาลัยต่างๆเนี่ยเข้าไปจัดการอบรม มันก็เราก็จะประหยัดงบประมาณ
ครับ
เช่นไม่ต้องเช่าคอมพิวเตอร์วันละ 1,100 บาทต่อเครื่องต่อตัวเนี่ย
ครับ
มันทำให้ เสียงบประมาณไปเปล่าๆแต่ถ้าเราให้ทาง มหาลัยเนี่ยเป็นคนจัดอบรมเสร็จเนี่ยเขาจะมีพร้อมวิทยากรเสร็จ
ครับ
มันก็ไม่ต้องไปจัดมาจ่ายซ้ำซ้อนไง นี่คือเลยต้องมาร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยแล้วเราก็จะไปร้องต่อที่กรรมาธิการ ติดตามงบประมาณชุดใหม่ต่อไป นะเพราะว่ามันเรื่องนี้มันเป็นงบประมาณของแผ่นดินนะครับ
ให้เขาศึกษาแล้วก็จะมาอันนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นงบของยูโซแผน 2นะแล้วก็มาจริงๆมันเป็นแผนตั้งน่าจะเกือบ10
ใช่ถูกต้อง
ปีแล้ว แล้วก็มีการจัดให้มันมีการฝึกสอนแต่ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดที่เจ๋งท่านเจ๋งบอกแล้วก็ท่านศรีสุวรรณบอกเอาไปศึกษาแล้วตอบท่านศรีสุวรรณว่าเจ้าหน้าที่จะมีการชี้แจงอย่างไรนะครับ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ฝาก ตำแหน่งคือเลขาที่ปรึกษานะ คือ ที่จริงมันต้องประมูลหลักสูตร บริษัทที่ปรึกษาเนี่ย เมื่อเราจ้างบริษัทที่ปรึกษาทำการวิจัยเสร็จเขียน TOR ต้องประมูลหลักสูตร ว่าหลักสูตรตัวนี้เป็นหลักสูตรกลาง เป็นหลักสูตรกลางและใช้ทุกภาค ทั้ง5ภาค ใช้หลักสูตรกลางนี่ปรากฏว่าไปภาคเหนือก็ประมูลอีกหลักสูตรไปอีสานก็ประมูลอีกหลักสูตรภาคใต้ก็ประมูลอีกหลักสูตรหนึ่งสรุปแล้วคือต่างฝ่ายต่างก็อบรมกันเอาเองแล้วก็มันไม่มีหลักสูตรกลางอันนี้คือ ที่เราจับได้อีกอันหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราตรวจสอบแล้วก็จะตอบไปแล้วก็ดูว่ามีอะไร
ครับ
ไม่ชอบพอมาคนหรือไม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะตอบไปว่าให้ประสานไปทางท่านคุณศรีสุวรรณว่ามีสิ่งใดที่เราตอบแล้วยังมีช่องว่างยังมีอะไรที่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับ
ตอนในชั้นกรรมาธิการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณ
นี่อันนี้ให้อันนี้ชุดนี้
รับ
เดี๋ยวลงรับเราลงรับให้ท่านเห็นเลยว่าเราลงรับแล้ว
เอาไปลงรับแล้วก็ ลงรับแล้วทำหนังสือตอบรับ
ครับ
ก็มีข้อพิรุธเยอะมากที่เราจับได้เช่น วันนี้มีคน มาอบรม500 คนเต็ม ก็เอาคนมาประมาณ100 กว่าคนมาถ่ายรูปแล้วก็ไปเบิกเต็มเลยเนี่ยอันนี้คือ
ในนั้นมีหลักฐาน
มีรายละเอียด
มีรายละเอียดโอเคได้
ครับ ครับก็ฝากท่านที่ปรึกษา ดูเรื่องนี้ด้วยเป็นงบโยโซ่ก็จริงแต่ว่ามันก็งบประมาณนั่นแหละ
ครับผมได้ครับก็ต้องเอามาให้ประชาชนได้ผลประโยชน์ด้วยนะครับ
ก็ตัดคลิป